ดีครับ พบกับช่องทินภัทรเกมแคสเตอร์ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม car parking นะครับ แต่ผมจะเป็นตำรวจเพราะว่าผมเห็นรถโตโยต้ารีโวคันนี้มัน ทรงมันเหมือนรถตำรวจดีนะครับ คือตัวนี้มันเอาออกมาได้นะครับตัวนี้เนี่ย แล้วก็ด้านบนตัวนี้ด้วย ทั้งสองข้าง ถ้าผมพูดติดติดขัดขัดๆและก็มีอะไรเข้ามารบกวนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ รถผมก็แรงม้า 1,695 แรงม้า เกียร์ผมไม่รู้ว่าปรับยัง ก็ไม่ต้องปรับนั่นแหละ พรุ่งนี้ผมจะลองทำละครสั้นดูนะครับ ทุกคนอยากดูไหม ถ้าอยากดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ ละครสั้นของผมคือมันเกี่ยวกับเกมนี้แหละ ทุกคนสังเกตในด่านซิตี้2ไหมครับ มันมีครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจ โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า หมู่บ้าน มีครบทุกอย่าง เมื่อกี้เจอรถอะไรแบบอ๋อ รถหัวลาก เพราะว่า ผมชอบเล่นในด่านนั้นมากเลยนะครับ มันมีทุกอย่าง ถ้าทุกคนยังไม่เคยเห็นก็กดเข้าไปดูในด่านซิตี้2ได้เลย มันมีครบทุกอย่าง ถ้าเสียงผมเบาก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อ้าวมาถึงตอนนี้กระตุกมากเลยนะครับอ้าวจังหวะนี้พัง พังเดี๋ยวไปล้างรถก่อนล้างรถทุยโอ้กระตุกกระตุกกระตุกรถตำรวจ น้ำพังไปแล้ว เสียดายทำไมกระบะคันนี้มันไม่มีชุดแต่ง มันมีชุดแต่งแค่สปอยเลอร์กับอ๋อรถเรายังไม่เปื้อน รถคันนี้มันมีชุดแต่งแค่สปอยเลอร์กับ อะไรที่อยู่บนหลังคานะ hood อะไร ที่มันมีอยู่สองอันนะ hood อะไรไม่รู้ ผมเรียกไม่ถูก แปลกเนาะกระบะใส่สปอยเลอร์ได้ด้วย ผมเคยเห็นกระบะบางคันใส่อะไรนะที่มันอยู่ตรง ที่มันอยู่ตรง ที่มันคล้ายๆแบบนี้อะแบบนี้ กระบะบางคันใส่อยู่ฝากระโปรง แต่ผมไม่เคยเห็นกระบะบางคันใส่อยู่บนหลังคา รู้สึกว่ามันจะกระตุกกระตุกมากเลยนะครับ
อยากซื้อรถคันแรงๆครับ อยากซื้อรถคันแรงๆใครก็ได้ขายให้หน่อยอยาก
ผมจะลองพรุ่งนี้ผมจะลองทำละครสั้นดูนะครับ
ขายครับคนบ้านเนี่ยขายให้ผมหน่อย
เพราะว่า ผมยังไม่เคยทำละครสั้น
แต่อย่าเกิน50 ล้านบาทนะครับ
ถ้าทำแล้วทุกคนกดไลค์ผมก็จะทำอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาช้อปปิ้งที่ตลาดหน่อยดีกว่า เอ๊ะ R35 คันนี้ขายกี่บาท ผมมีตังค์อยู่50 ล้าน ไม่เชื่อลองดู เนี่ย50 ล้าน ถ้าเกิดเขาขายสัก10 ล้าน ใครก็ได้ขายรถให้ผมหน่อยครับ10 ล้าน
พี่คนที่เป็นก็มาพี่ผมขอ
ผมรวย ผมรวย ผมมีตังค์50 ล้าน ขายให้หน่อย10 ล้าน 10 ล้าน อันนี้ผมเบาเสียงอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าพิมพ์เสียงแล้ว มันจะไม่ได้ยินเสียงผม อ้าว เอารถเรามาคืนเดี๋ยวนี้เลยนาย นาย นาย เอารถเรามาคืน นาย เอารถเราไปไหน น่ะ เดี๋ยวผมพิมพ์ตอบไว้ เดี๋ยวผมพิมพ์ก่อนว่ารถผมถูกขโมย ผมก็ล็อกรถอยู่นะครับ อยู่ๆก็เดินขโมยรถเฉย เดี๋ยวเราขโมย R35 คันนี้ ว่ามันขโมยได้ เย็ดเคขโมยได้ โอ้ R35 คันนี้โคตรถูก ผมมีเงิน50 ล้าน ใครมาท้าแข่งเนี่ย ไม่เอา ไม่แข่งผมจะไปตามรถไม่รู้ว่ารถผมหายไปไหน มา เกมกระตุกเกมกระตุก รถหาย รถหาย ใครมันเอา อ้าว คุณเอารถผมมานี่ได้ไง ชั่วมากเลยเนี่ย ชั่วจริงๆ อ้าวอ้าวหลุด map หลุด map เออ เดี๋ยวก็จบซะเลย เออ อยู่ๆก็มาขโมยรถเราเฉย เนี่ยผมไม่อยากจอดไว้สำหรับเขาอัปเดตใหม่เพราะว่าถ้ารถอยู่ คนเขาก็จะขโมยรถได้เหมือนเดิมนะครับ คนที่เอารถผมไปมันฉุ ทำไมผม มาถึง โอเคผมมาไม่ถูกทาง นี่ผมออกมาได้แล้วนะคะ นี่ออกมาได้แล้ว นี่โอ้ทำไมรถผมปัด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  รถผมปัด โอ้อีกแล้วเฮ้ยโทรศัพท์ผมดีอยู่นะโทรศัพท์ผมดีอยู่ โทรศัพท์ผมดีอยู่ อ้าว เอ้ย มาที่นี่ชอบกระตุกจังเลย โอ้โห โดนหัวหน้าด่าแน่ โดนเจ้านายด่าแน่เพราะว่ารถตำรวจพังผมจะ เอา บีบบีบบีบโอ้โหตำรวจคันนี้นี่ รถตำรวจคันนี้ สงสัยผมจูนเกียร์ มาแล้วมันก็เลยเร็ว ขอล้างรถก่อนล้างรถ โอเค เออ งั้นผมไม่ได้ปรับใครเลยเนี่ย มา งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองทำอันนี้ดูนะครับ ผมจะลองทำละครสั้นดู ละครสั้นเรื่อง แต่ผมจะบอกคนที่ทำละครสั้นด้วยนะครับ เพราะว่าให้เขามาติดตามผมเยอะๆ นะครับ ว้าย ปรับไม่ทันนะ ผมขอออกเลยนะครับ เพื่อจะไปจบคลิป ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม 1 กดไลค์ 2 กดแชร์ 3 กดติดตาม 4 กดกระดิ่ง ไว้รอเลยนะครับ พรุ่งนี้ผมจะมาทำละครสั้น บ๊ายบาย พบกันในละครสั้นนะครับ สวัสดีครับ อ้าว